คนเหนือกรรม ประสบการณ์ปฏิบัติธรรมหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ตอนที่ 30ชีวิตผมดีขึ้นเพราะกรรมฐาน เรื่องนี้คุณเทิดศักดิ์นาชัยธงได้เล่าไว้ว่า ผมเป็นชาวเพชรบูรณ์โดยกำเนิดปัจจุบันอายุ 27 ปีได้มีโอกาสรับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารเรือ 2 ปี หลังจากพ้นหน้าที่มาแล้วเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาก็ช่วยพี่สาวดูแลโรงน้ำแข็งแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการใกล้ๆกับพระสมุทรเจดีย์ บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งนับเป็นอาชีพที่มั่นคงและก็มีรายได้ดีพอสมควร จึงทำมาจนถึงทุกวันนี้ โดยปกติแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่สู้จะมีจิตใจฝักใฝ่ทางพระทางธรรมเท่าใดนัก ได้มีโอกาสมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจรัญและวัดอัมพวันก็เพราะ การแนะนำของผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักท่านหนึ่ง คือนาวาอากาศเอกไพโรจน์แก่นสาร แรกๆที่ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อและก็คำสอนของท่านก็รู้สึกสนใจเพียงเล็กน้อย จนเมื่อได้ยินบ่อยๆเข้าก็รู้สึกศรัทธามากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อผมมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพและการงานที่ทำอยู่แล้วขอคำปรึกษาจากนาวาเอกไพโรจน์ท่านก็ยกคำสอนของหลวงพ่อมาเตือนสติ ให้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตผมจึงหาโอกาสมากราบหลวงพ่อที่วัดเป็นครั้งแรก ในราวกลางปี 2539 ในการไปวัดครั้งนั้นผมขับรถไปกับเพื่อนซึ่งต่างก็ไม่รู้จักทางเข้าวัด แต่ก็หาพบจนได้ไม่ยากเย็นนัก เมื่อเข้าไปในบริเวณวัดรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่สงบร่มรื่นและก็ชุ่มชื่นใจนัก ได้เห็นความเป็นอยู่ของผู้ปฏิบัติธรรมก็นึกชอบเพราะไม่วุ่นวายหรือส่งเสียงดังแยกอยู่เป็นสัดเป็นส่วนไม่มีผู้ใดมารบกวนเลยแตกต่างจากวัดแถวบ้านผมเป็นอย่างมาก จึงพูดที่เล่นที่จริงกับเพื่อนว่า ถ้าจะบวชก็ขอบวชที่วัดนี้แหละสงบดี หลังจากเดินชมบริเวณโดยรอบแล้วจึงแวะที่กุฏิหลวงพ่อ ในชั้นล่าง นั่งรออยู่นานหลายชั่วโมงเหมือนกัน จนหลวงพ่อลงมาพบญาติโยมที่รอกันอยู่จนแน่นห้องนั้น เมื่อรับถวายเครื่องสักการะต่างๆแล้ว หลวงพ่อได้เมตตาให้พรและก็สอนธรรมะ คำสอนของท่านฟังดูทันสมัยเข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบัน มีข้อคิดคติธรรมที่ทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมทำให้ผมมีศรัทธามากยิ่งขึ้นไปอีก ต่อมาอีกไม่นาน ผมได้มีโอกาสเข้าปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันเป็นครั้งแรก เพียง3 วันได้รับกรรมฐานและฟังหลวงพ่อบรรยายธรรมในวันพระ ผมจำได้แม่นยำว่าท่านกรุณาสอนเรื่องพระคุณของมารดาบิดาคำสอนของท่านช่างสะกิดใจผมเหลือเกิน เหมือนจงใจจะเทศโปรดผมโดยเฉพาะ เนื่องจากผมเองเคยโกรธบิดาและไม่ยอมพูดด้วยเป็นเวลาประมาณ10 ปีแล้ว ถึงแม้ผมจะมาเรียนแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพ นานๆจะกลับบ้านที่เพชรบูรณ์สักครั้ง เมื่อพบกันก็ไม่พูดหรือทักทายท่านเลย จนนานวันเข้ากลายเป็นเรื่องปกติ หลวงพ่อท่านสอนว่า ลูกคนใดถ้าไม่เคารพพ่อแม่จะทำงานอะไรหรือประกอบการค้าใดๆก็หาความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้เลยในชีวิต ผมฟังคำสอนของหลวงพ่อแล้วก็หวนคิดถึงเรื่องของตัวเอง เริ่มเกิดสำนึกดีงามและก็รู้บาปบุญคุณโทษในการกระทำที่ไม่ดีของตนเองมากยิ่งขึ้น ในเรื่องการไม่พูดกับพ่อบังเกิดเกล้ามาเป็นเวลานาน วันรุ่งขึ้นระหว่างที่ผมกำลังปฏิบัติธรรมร่วมกับหมู่คณะอยู่นั้น ฉับพลันก็เกิดความรู้สึกคิดถึงบิดาขึ้นมาอย่างจับใจ อยากจะไปหาท่านในขณะนั้นเลย มีความตื้นตันใจจนน้ำตาเอ่อคลอเบ้าตา อยากจะร้องไห้ออกมา ให้หายอัดอั้นตันใจแต่ก็ไม่กล้า จำต้องข่มใจไว้ เมื่อครบกำหนดปฏิบัติธรรม ก่อนกลับบ้านก็หวนนึกถึงคำสอนของหลวงพ่อในเรื่องความกตัญญูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ความโกรธเคืองบิดาที่มีอยู่เดิม จางหายไปสิ้น รีบหาโอกาสกลับบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พบบิดาจึงยกมือไหว้และเข้าไปทักทายพูดคุยกับท่าน ท่านก็รู้สึกงุนงง เพราะคิดไม่ถึงว่าลูกที่มึนตึงกับท่านมานับ10 ปีจะปฏิบัติดีเช่นนี้กับท่าน เห็นได้ชัดเจนว่าท่านดีใจและก็มีความสุขมาก ต่อมาเมื่อใกล้สิ้นปี 39 สุขภาพร่างกายของผมไม่สู้ดี ล้มป่วยบ่อยมาก จนรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายอะไรๆไปเสียหมด พยายามรักษาอย่างไงก็ไม่ดีขึ้นเท่าใดนัก จึงโทรศัพท์ไปเล่าให้นาวาเอกไพโรจน์ฟัง เพื่อขอคำปรึกษา ท่านจึงแนะนำให้หาโอกาสไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่วัดอัมพวันอีก ซึ่งตรงใจผมพอดี เพราะคิดจะทำเช่นนั้นอยู่แล้ว ในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ ผมมีเวลามากขึ้น อยู่ที่วัดราว 7-8 วัน ได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อหลายครั้ง การเข้ากรรมฐานครั้งนี้ช่วยให้ผมรำลึก ถึงบาปกรรมต่างๆที่ทำไว้ตั้งแต่หนหลังมากมายหลายเรื่อง รู้สึกเสียใจ และได้คิดว่าไม่น่าทำลงไปเลย หวนมาคิดถึงเรื่องอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของตนเอง ที่รักษาเท่าใดก็ไม่หายขาดสักที เชื่อเหลือเกินว่าเป็นผลจากเวรกรรมที่ทำไว้อย่างแน่นอน จึงขออโหสิกรรมและพร้อมที่จะชดใช้ให้หมดไป อะไรอะไรคงจะดีขึ้นมาเอง ซึ่งก็ปรากฏจริงตามนั้นในภายหลัง กลับจากวัดคราวนี้ สุขภาพกายใจของผมเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับ ต้นปี 2540 ผมได้เข้าปฏิบัติกรรมฐานที่วัดอัมพวันอีกครั้งหนึ่ง และบวชเป็นภิกษุประมาณ1 เดือน ในเวลาต่อมา ในวันบวชนั้นพ่อแม่พี่น้องของผมมากันอย่างพร้อมหน้า ผมรู้สึกซาบซึ้งและก็ตื้นตันใจมาก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โดยเฉพาะในขณะที่ก้มลงกราบเท้าบิดามารดา และตอนปลงผม ผมรู้สึกซึ้งใจในพระคุณของผู้บังเกิดเกล้าทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง กลั้นน้ำตาเอาไว้แทบไม่อยู่ ในระหว่างครองเพศบรรพชิต ผมได้ตั้งใจศึกษาและก็ปฏิบัติธรรม รวมทั้งกิจต่างๆของสงฆ์เท่าที่โอกาสอำนวย พบภายหลังว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ทุเลาเบาบางลงเป็นอันมาก สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น ทั้งร่างกายและจิตใจ นับเป็นบุญโดยแท้ที่ผมได้มีโอกาสมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจรัญและวัดอัมพวัน หลังจากศึกหาลาเพศมาแล้วก็กลับมาทำงานที่เดิม ก็คือช่วยพี่ชายดูแลโรงน้ำแข็งอีก มองเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนในชีวิตจิตใจของตนเอง จากคนที่ไม่เคยสนใจในทางธรรมมาก่อน แต่ก็ไม่เคยลบหลู่ดูถูกพระพุทธศาสนา กลับเข้าใจชัดเจนในพระคุณของพระศรีรัตนตรัยซึ้งใจว่า วัดและพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจของคนเราอย่างประเสริฐยิ่งช่วยให้เข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษและความผิดชอบชั่วดีมากกว่าแต่ก่อนเป็นอันมากนิสัยใจคอก็ได้รับการขัดเกลา ให้รู้จักเลือกประพฤติปฏิบัติแต่ในเรื่องที่ถูกต้องดีงาม ปัจจุบันผมกล้ากล่าวอย่างภาคภูมิใจว่าผมมีความสุขเยือกเย็นมีจิตใจเมตตาและก็โอบอ้อมอารีมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด การดำเนินชีวิตโดยรวมจึงมีความเป็นปกติสุขตามสมควรเพราะกรรมฐานแท้ๆที่ช่วยให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นเพียงนี้ สุดท้ายนี้ผมขอกราบแทบเท้าขอบพระคุณหลวงพ่อจรัญที่ได้เมตตาสอนธรรมะที่ช่วยเปลี่ยนนิสัยให้ดีกว่าเก่า รวมทั้งครูบาอาจารย์กรรมฐานทุกท่านที่ช่วยอบรมสั่งสอนแนะนำการปฏิบัติธรรม ตามแนวทางอันถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนาที่หลวงพ่อได้วางให้ลูกศิษย์ประพฤติปฏิบัติ อีกท่านหนึ่งซึ่งผมจะลืมขอบคุณไม่ได้ก็คือ นาวาเอกไพโรจน์แก่นสารซึ่งเป็นผู้ชี้นำให้ผมมีโอกาสมาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญและวัดอัมพวัน ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ โปรดติดตามคนเหนือกรรมประสบการณ์ปฏิบัติธรรมหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ตอนที่ 31 ในคลิปต่อไป